เจ๊ไม่ต้องรีบ เอาเปมา
เอากองเอากองมา
เรียงใส่คิ้วเรียงใส่คิ้ว แปดไม้ที่ แล้วก็เตรียมพร้อมเตรียม แล้วก็เขียนยังเขียนยัง เรียงเรียง เอาถึงเก้าดีกว่า ไม่ได้ค่ะเพราะเราสั่งมาค่ะ
ปานารานะ
นารานะ
ซื้อชีวิตเลย เป็นเคสของมัน ของเราเนี่ยเราทำใช่มันยิงเราเสร็จแล้วมันโยนไม่ไม่ไม่เงินบาทครับห้าสิบตังค์ นี่มันซื้อชีวิต
ปะ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะเขียนเลยครับ
รินไหนแหละ อ่า ไอไอตอนพี่ก้ง
พี่ก้งสายขาดดี